คณิตศาสตร์ เปรียบดังราชินีแห่งวิทยาศาสตร์ และทฤษฎีจำนวน ก็ประดุจเสมอด้วยราชินีแห่งคณิตศาสตร์
มนุษย์ รู้จักนำจำนวนมาใช้งานตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณกาล ตั้งแต่สมัยที่ยังดำรงชีพด้วยการไล่ล่าหาเก็บ การรับรู้เชิงจำนวนในเบื้องต้น เช่น การเปรียบเทียบความเท่า ไม่เท่า ความมาก ความน้อย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยสำนึกของมนุษย์ และน่าจะรวมถึงสัตว์ชั้นสูงบางประเภท ต่อมาเมื่อมนุษย์มีความเป็นอารยะขึ้น พัฒนาการด้านจำนวนก็ยิ่งรุดหน้าขึ้น นั่นก็เป็นเพราะความจำเป็นในการใช้งาน เพื่อรังสรรค์สานต่อความเป็นอารยะนั่นเอง เป็นเรื่องธรรมดาที่เชื่อได้ว่า เพราะความจำเป็นที่ต้องใช้การนับเพื่อช่วยบันทึก จดจำข้อมูลต่างๆในชีวิตประจำวันของมนุษย์ เป็นเหตุให้จำนวนชุดแรกที่ถูกมนุษย์ค้นพบและนำมาใช้งาน คือจำนวนนับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนธรรมชาติตามเหตุแห่งการบังเกิด ต่อมาจึงเกิดการพัฒนาแตกขยายจำนวนชุดต่างๆออกไป ตามยุค ตามสมัย และตามความจำเป็น การสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ การต่อยอดประสานความรู้เก่า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งโดยที่ตั้งใจ หรือด้วยความบังเอิญ การติดต่อสื่อสารทั้งฉันกัลยาณมิตร หรืออริราชศัตรู สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเหตุปัจจัยให้มนุษย์มีจำนวนที่หลากหลายเพื่อรองรับการใช้งานอย่างในปัจจุบัน และเพราะด้วยความบริบูรณ์ของการเป็นจำนวนเต็มหน่วย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ งดงาม ชวนค้นหา เหล่านี้จึงน่าจะเป็นเหตุให้ หลังจากที่มนุษย์ก้าวข้ามพ้นจากการใช้งานจำนวนในการดำรงชีพขั้นพื้นฐาน มาสู่การเรียนรู้เพื่อพัฒนาสติปัญญา มนุษย์จึงเลือกที่จะศึกษาทฤษฎีจำนวนในฐานะทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เป็นสาขาแรกๆ ซึ่งนอกจากจะสามารถพัฒนาปัญญาความคิด และนำไปประยุกต์ใช้งานได้จริงแล้ว ยังตอบสนองต่อความเชื่อ หลักปรัชญา โหราศาสตร์ หรือแม้แต่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ดังเช่นที่พีทาโกรัสแห่งซามอส นักทฤษฎีจำนวนยุคแรก เชื่อและสั่งสอนสานุศิษย์ว่า
ทุกสรรพสิ่งล้วนแทนได้ด้วยจำนวน
เพราะความง่ายของการเข้าถึงปัญหา และความงดงามของการแก้ปัญหา ที่ไม่ได้จำกัดว่าต้องใช้เพียงศาสตร์ชั้นสูงเท่านั้น จึงทำให้การสานต่องานของคณิตศาสตร์สาขานี้ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง คึกคัก และเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกในห้วงแห่งพัฒนาการที่นับเนื่องนานเนานั้น เพชรน้ำงามเม็ดหนึ่ง ที่ขับแสงจรัสจรุงด้วยผลงานอันทรงค่า และยังทรงอิทธิพลทางปัญญาความคิดต่อโลกยุคหลังยาวนานกว่า สองพัน ปี มหามณีเม็ดนั้นก็คือ มหาบุรุษนาม ยุคริต แห่งเกาะใหญ่เหนือแดนไอยคุปต์ซึ่งขนานนามตามพระนามของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ มหาราชผู้เกรียงไกร ในผลงานชุด The Elements จำนวน สิบสาม เล่ม ยูคลิดได้รวบรวมประมวลมีซึ่งองค์ความรู้ด้านทฤษฎีจำนวนในยุคนั้น รวมทั้งผลงานที่ได้คิดขึ้นเอง โดยนำมาเรียบเรียงและจดจานจารึกเป็นตำราไว้ถึงสามเล่ม เนื้อหาที่กล่าวถึงจำนวนเต็มคู่ จำนวนเต็มคี่ จำนวนเฉพาะ ขั้นตอนวิธีแบบยูคลิด ตัวหารร่วมมาก ตัวคูณร่วมน้อย ในตำราสามเล่มนั้น ยังคงเป็นทฤษฎีบทสำคัญที่จำเป็นต้องเรียนรู้ และนำไปใช้ในงานคณิตศาสตร์ในปัจจุบัน หลังจากยุคของยูคลิด ด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุคสมัย ทำให้ทฤษฎีจำนวนพัฒนาไปได้อย่างเร็วบ้าง ช้าบ้าง แต่ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับพัฒนาการของคณิตศาสตร์สาขาอื่นๆ ความต่อเนื่องนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะการสานต่อยอดองค์ความรู้ของนักทฤษฎีจำนวนหลากหลายท่าน อาทิ เอราโทสเทเนสแห่งไซรีน ปราชญ์บรรณารักษ์แห่งห้องสมุดอเล็กซานเดรีย ผู้รังสรรค์ตะแกรงร่อนเพื่อใช้คัดกรองจำนวนเฉพาะ ไดโอเฟนทัสแห่งอเล็กซานเดรีย ผู้ซึ่งเราทราบอายุขัยที่แน่ชัด เมื่อแก้สมการตามบันทึกปริศนาคณิตศาสตร์โบราณ และเป็นผู้ให้กำเนิดสมการไดโอเฟนไทน์สมการที่มีตัวแปรมากกว่าหนึ่งตัว มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม และต้องการหาผลเฉลยที่เป็นจำนวนเต็ม ฟิโบนัชชี ผู้ให้กำเนิดลำดับฟิโบนัชชี ลำดับมหัศจรรย์ที่สอดประสานได้ลงตัวกับปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติ ปีแอร์เดอแฟร์มา ขุนนางราชสำนักฝรั่งเศส ผู้เป็นบิดาแห่งทฤษฎีจำนวนสมัยใหม่ และสืบสานพัฒนางานต่อจากไดโอแฟนทัส เลโอนาร์ด ออยเลอร์ ผู้สร้างสรรค์ฟังก์ชันออยเลอร์ฟี ปราชญ์ผู้มีผลงานคณิตศาสตร์ในหลากหลายสาขา และสามารถยึดโยงเชื่อมความรู้ที่หลากหลายนั้นเข้าไว้ด้วยกัน คาร์ล ฟรีดริช เกาส์ เจ้าชายแห่งวงการคณิตศาสตร์ ผู้พัฒนาแนวคิดของสมภาค หรือ congruence ศรีนิวาสารามานุจันทร์ อัจฉริยะจากชมพูทวีป ผู้ศึกษาคณิตศาสตร์ด้วยตนเอง และมีผลงานทางทฤษฎีจำนวนมากมาย ร่วมกับ จี เอช Hardy ชายผู้เปิดโอกาสให้รามานุจันทร์ก้าวเข้าสู่วงสังคมคณิตศาสตร์ และทำให้โลกได้รู้จักกับอัจฉริยะผู้นี้ พอล แอดิช นักคณิตศาสตร์ผู้ให้บทพิสูจน์ที่สวยงามของทฤษฎีบทจำนวนเฉพาะ ซึ่งช่วยให้สามารถทราบจำนวนโดยประมาณของจำนวนเฉพาะในขอบเขตที่กำหนด นอกจากนี้ แอดิชยังได้ผลิตผลงานวิจัยทางคณิตศาสตร์ไว้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย เรื่อง ซึ่งถือว่ามากเป็นอันดับต้นๆของบรรดานักคณิตศาสตร์ทั้งโลก ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน การสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านทฤษฎีจำนวน นอกจากจะตอบสนองต่อความกระหายใคร่รู้ของบรรดานักคณิตศาสตร์ทั้งหลายแล้ว สำหรับมนุษย์ผู้อื่นในประชาคมโลก มนุษย์ผู้ที่ไม่ได้มีลมหายใจเข้าออกเพื่อคณิตศาสตร์ ทฤษฎีจำนวนจะเกี่ยวข้องกับพวกเขาเหล่านั้นหรือไม่ ทฤษฎีจำนวนจะสามารถตอบสนองต่อความต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในปัจจุบันได้อย่างไร จำนวนเฉพาะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในทฤษฎีจำนวน จำนวนเฉพาะคือจำนวนสากลที่ไม่ขึ้นอยู่กับระบบการนับในฐานใด นั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นชาวบาบิโลนที่นับเลขฐาน หกสิบ ชาวมายันที่นับเลขฐาน ยี่สิบ ตลอดจนคอมพิวเตอร์ที่นับเลขฐานสองหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตในดาราจักรอื่น ที่อาจจะมีนิ้วเพื่อนับเพียงข้างละสามนิ้ว จำนวนเฉพาะอย่างเช่นที่เรารู้จักนี้ ก็จะยังคงเป็นจำนวนเฉพาะของในทุกอารยธรรม ในหนังสือ The Elements เล่มที่เก้า ยูคลิดได้แสดงบทพิสูจน์ที่แสนสวยงามว่า มีจำนวนเฉพาะเป็นจำนวนอนันต์ และเพราะยังไม่มีผู้ใดที่ค้นพบหรือสามารถพิสูจน์ได้ถึงแบบรูปของจำนวนเฉพาะ จึงทำให้ปริศนาของแบบรูปของจำนวนเฉพาะนี้ ถูกนำมาใช้ในงานที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีรหัสลับ ความต้องการในการสื่อสารข้อความที่เป็นความลับ และจำกัดวงของผู้รับสาร เริ่มพัฒนาก่อตัวขึ้นอย่างหลวมๆ ตั้งแต่เมื่อมนุษย์มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้น และรหัสลับถูกนำมาใช้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการนี้ จูเลียส ซีซ่าร์ รัฐบุรุษโรมัน ได้นำกองทัพที่ยิ่งใหญ่เคลื่อนทัพไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เข้ารุกรานเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันรู้จักกันในนาม เกาะอังกฤษ สงครามในครั้งนั้นมีหลักฐานบันทึกว่า จูเลียส ซีซ่าร์ได้ใช้รหัสลับในการติดต่อสื่อสารกับกองทัพและทหารโรมัน รหัสลับที่ใช้ในครั้งนั้น เป็นรหัสลับอย่างง่ายที่ใช้เพียงการนำเศษที่ได้จากการหารมาสร้างเป็นรหัส ความลับ จักยังคงเป็นความลับ ตราบเท่าที่วิธีการถอดรหัสยังไม่ได้รับการเปิดเผย วิธีการถอดรหัส หรือกุญแจถอดรหัส จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างและถอดรหัสลับแบบนี้ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพฝ่ายอักษะของเยอรมัน ได้สร้างเครื่องเข้ารหัสลับ ที่รู้จักกันในชื่อว่า อินิกมา ต่อมาภายหลัง ความลับของเครื่องนี้ได้ถูกเปิดเผยโดยความพยายามอย่างยิ่งยวดของฝ่ายสัมพันธมิตร ความลับ จึงไม่เป็นความลับอีกต่อไป แต่ความลับที่เพิ่งถูกเปิดเผยนี้ ยังคงเป็นความลับที่ฝ่ายอักษะไม่รู้ การไขความลับครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองได้ยุติลง และทฤษฎีจำนวนก็เป็นคณิตศาสตร์อีกสาขาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเข้ารหัส และการถอดรหัสของเครื่องจักรชนิดนี้ แม้ว่าทฤษฎีรหัสลับ จะเริ่มต้นพัฒนาและถูกนำไปใช้ในงานที่เกี่ยวข้องกับสงคราม แต่ภายหลัง แนวคิดนี้ได้ถูกนำมาใช้ในงานด้านอื่นที่ต้องการรักษาความลับและความปลอดภัยเช่นกัน ในปัจจุบัน การแสดงถึงตัวตนที่แท้จริงของบุคคล ในโลกที่กำลังขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีและวิทยาการที่ล้ำหน้าเป็นสิ่งจำเป็น ในวงการการเงินการธนาคาร จึงได้นำทฤษฎีจำนวนและทฤษฎีรหัสลับ มาใช้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการนี้ การใช้งานนี้สะท้อนได้จากการนำสมบัติเฉพาะของจำนวนเฉพาะ มาสร้างเป็นรหัสลับ อาร์ เอส เอ สิ่งเหล่านี้ มิได้เป็นเรื่องไกลตัวเราเลย เรา ได้ใช้งานรหัส อาร์ เอส เอ ทั้งที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว เพราะในการกำหนดและไขความลับที่แสดงตัวตนเพียงหนึ่งเดียวของเจ้าของบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิตต่างๆ ก็ล้วนแต่ต้องใช้องค์ความรู้ด้านทฤษฎีจำนวนอยู่ทั้งสิ้น
พระเป็นเจ้าสร้างไว้ก็แต่เฉพาะจำนวนเต็ม นอกนั้นน่ะหรือ ฝีมือมนุษย์ล้วนๆ